สวัสดียามเย็นเพื่อนๆชาว Morning Moon Village ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็6โมงกว่าแล้วครับ พอดีผมไปซื้อกล่องมาเพิ่มนะครับ ว่าจะเปิดกล่องแต่อ้าว ไข่จากกิจกรรมนะครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยวจะลองเปิดกันดูนะครับ 25% ที่จะได้ลูกเจี๊ยบขาวนะครับ Milky Chick ที่เหลือก็ มังคุดนะครับ แล้วก็ ไม่น่าสนใจเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ เดี๋ยวผมจะเปิด อันนี้ก่อนสัก3กล่องแล้วกันครับ แล้วก็เปิดไข่ แล้วก็เปิดอีก2กล่องที่เหลือนะครับ จัดไป มาครับ รอดูรัวๆกันเลย ครบหมดแล้ว เอาละครับ กล่องที่1โอ้โห โชคดีอีกแล้ว นี่ถือว่าคุ้มอยู่ครับ คุ้มอยู่ครับ ได้ไข่มุก โอ้โห ได้ อีกแล้ว เอ๊ะ มันไม่โชว์ไข่แฮะ มันโชว์กล่องก่อน โอเค นี่ก็ได้อยู่ครับ คุ้มอยู่ครับ Prim Rose ไข่มาแล้ว โอ้ย เสียใจ ได้ของโคตรเกลือเลย นี่น่าจะกล่องสุดท้าย แอปเปิล15 ลูก ว่าแล้วว่า เดฟต้องแกล้งนะครับ ไม่แจกไก่นะแต่แจกไข่ พอเปิดไข่ก็เป็น เมล็ดกะหล่ำนะครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ มาเปิดไข่ ที่ได้จากกิจกรรมดูนะครับ ลุ้น Milky Chick ก็ ดวงไม่มีครับวันนี้ ได้แอปเปิลมาแทน2ลูก โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ